มาวัดนะคะ มากับน้องเกมนะคะ
มาจ้า มา get ready with me with the พี อาร์ review กัน
บางวันชุดมันก็แบบไม่ได้พร้อมจะมาออกข้างนอกที่สุดแต่มีงานด่วนเราก็ต้องมาปะ อืมดูชุดสี ชมพูสุด
วันนี้เราไปงานทำบุญอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่กำค่ะ ที่วัดบุญเกิด ท่านอายุ หนึ่งร้อยสาม ปีแล้วนะคะ ยังแข็งแรงมากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นงานใหญ่ของอำเภอเลยนะคะ ทั้งส่วนราชการและพี่น้องประชาชนมากันเต็มเลยค่ะ
อันนี้เป็นห้องเก็บของห้องอ่านข่าวห้องทุกอย่างนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ ข่าวด่วนก็แบบข่าวด่วนจริงๆอะแล้วเราก็แบบ เป็นการอ่านข่าวที่เรากลัวที่สุด คือแบบว่าพยายามหนีข่าวนี้มาตลอดบันทึกเสียงก่อน กดบันทึกเสียง โอเค <coughs> ในวันที่ สิบเก้า กันยายน โอเคค่ะ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที ไม่ไม่ไม่ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลโทปนดแสงเทียน รองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวัง ขออีกรอบ รองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวัง ขอใหม่ทั้งหมด ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลโทปนดแสงเทียน รองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวัง ฟังดูสิ
ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที ลงเสียงอ่านข่าวเสร็จก็มาตัดต่อค่ะ แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนชุดค่ะ เพราะว่ามีงานแห่นะคะ
อันนี้เรานั่งอยู่ในรถเครื่องเสียงแล้วนะคะทุกคน เปิดเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้จ้ะ เครื่องมือทำมาหากิน
รถกันที่สองนะเจ้า รถประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองดอกคำใต้นะเจ้ารับผิดชอบโดยนางสาวยศยามนกรมติ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการนะเจ้า แห่เงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ โอ้โห อ่านเสร็จคอแห้งไปเลยจ้า กลับมาถึงที่ทำงานก็มาตัดต่อคลิปอีกนะคะ เพิ่งเห็นว่าหน้าตัวเองเนี่ย <laughs> ตอนทำงานก็เครียดหน้าตาเคร่งเครียดเหมือนกันนะเนี่ย ตัดต่อเสร็จกลับบ้านได้